กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ทำเอาแฟนๆนางงามนะคะให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยก็ว่าได้เลยค่ะเมื่อทางด้านของ Miss Universe Chile ปี 2024 ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกรายการในบ้านนะคะพร้อมกับเปิดเผยค่ะว่ามีผู้เข้าประกวดจากประเทศหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะชอบขโมยซีนเพื่อนๆตลอดทุกกิจกรรมนะคะจะปาดหน้าจะ take time นานกว่าใครเป็น10วิค่ะจนเพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะคะถึงกับเอือมระอากันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะพี่เลี้ยงในกองแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอเนี่ยทนไม่ไหวจึงบอกกับสาวคนนั้นตรงๆว่านี่วันสุดท้ายแล้วมันยอดเยี่ยมจริงๆแต่การแสดงออกของเธอมันผิดสาวคนนั้นนะคะก็ได้ตอบกลับค่ะว่าไม่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการทำงานซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ทำเอาใครหลายๆคนเนี่ยนะคะต่างก็พุ่งเป้าไปที่สาวงามจากโดมินิกันนั่นเองค่ะซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาแฟนๆนางงามค่ะถึงกับเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยทีเดียวละค่ะบางก็บอกนะคะว่าสอตอชอบนะไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงแต่ประกวดได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตก็เอาซีนหน่อยแต่การแนะนำตัวไม่โทษนางนะถึงนางจะทำผิดแต่ Universe ต้องแนะนำตัวแบบนี้จริงๆอ่ะขอโทษค่ะสาวอย่าตลกเขาบีฟยังไงก็ควรทำแบบนั้นนางงามทุกคนก็แนะนำตัวตามบีฟสี่ความคิดก็ตามนั้นนะจะมีใครอีกล่ะก็ลูกสาวคุณแม่มากระรองนั่นแหละไม่เคารพกติกาต้องแฟร์คนที่เป็นควีนจริงๆต้องทำ part ตัวเองให้เด่นและให้โอกาสคนอื่นได้ใช้โดยไม่ต้องไปเบียดเบียนสิทธิ์คนอื่นแต่เห็นคนไทยหลายคนก็ยังอวยอยู่บางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่านางซีนปกติจะเห็นเบลารุสแย่งซีนปีนี้ทำไมไม่เห็นก็มีคนเดียวแหละก็มีแต่อีเพชรเนี่ยแหละที่โอเวอร์กว่าคนอื่นควรจะตุบ30นางโดมิมันมาก็นั่นแหละแค่ top 30 ต่อให้ perform ดีแค่ไหนถ้านิสัยแย่เขาก็ไม่เอาของจริงโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคอมเมนต์ของเหล่า FC แฟนคลับนะคะเหล่าแฟนๆนางงามค่ะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะหลังจากที่ Miss Universe Chile นะคะได้มีการออกมาแฉว่าจะมีนางงามจากประเทศหนึ่งค่ะคุณผู้ชมชอบขโมยซีนเพื่อนนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามเนี่ยต่างก็โยงไปที่ Miss Dominican กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่ายังไม่ทราบได้นะคะว่าสาวงามคนที่ชอบขโมยซีนเพื่อนอย่างที่ Miss Universe Chile บอกเนี่ยคือใครกันแน่ละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ Miss Dominican ก็ได้นะคะงานนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจไปนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเหล่าแฟนๆนางงามเท่านั้นแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมคะภายในกองประกวด Miss Universe ปี 2024 นะคะนางงามจากประเทศโดมินิกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะที่แฟนๆนางงามนะคะต่างก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องมารอติดตามกันอีกทีละค่ะ